ข่าวสาร จังหวัดเชียงใหม่ออกหมายจับ สสปูอัด ที่ถูกกล่าวหา ว่ากระทำความผิดฐานข่มขืน นักท่องเที่ยว ประเทศไต้หวันจีนไต้หวันครับ เป็นข่าวคราวโด่งดัง ไม่ใช่เฉพาะโด่งดังในประเทศไทยนะครับ เป็นข่าวพาดหัวใน State Time เป็นข่าวพาดหัวในหนังสือพิมพ์ของไต้หวัน ทั่วโลกเขาจับตามอง ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ประเทศไทย นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในประเทศไทย จะมีความปลอดภัย ในเรื่องชีวิตทรัพย์สิน ในเรื่องทางเพศหรือไม่ เป็นปัญหาตามมาอย่างมากมาย มีบางคนบางท่านหลายคนออกความเห็นในโซเชียลครับ บอกว่าสสท่านนี้เคยกระทำความผิด และเคยขอโทษสังคมไว้แล้วว่าจะประพฤติตน จะครองตนให้อยู่ใน มาตรฐานจริยธรรมที่ดี แต่มาเกิดเหตุกรณีดังกล่าว เป็นที่โจทย์ขาน ในแง่ลบนะครับในแง่ลบกับสสคนนี้ มีเสียงเรียกร้องให้ท่านลาออก ให้สสคนนี้ลาออกจากการเป็นผู้แทนราษฎรไม่ควรใช้สิทธิ์ ไม่ควรใช้เอกสิทธิ์ ที่จะพึงมีตามรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญเขากำหนดให้สส ที่ถูกกล่าวหาทางคดีอาญาอาจจะเป็นคดีทางการเมือง ไม่ให้ถูกจับกุมคุมขังเพราะต้องการใช้สิทธิ์ในการลงมติในฐานะผู้แทนราษฎร แต่ว่าในกรณีของสสปูอัดนี้เป็นเจตนาการกระทำผิดเป็นเรื่องส่วนตัวที่ไม่หลาบจำ สังคมเขาถึงไม่อยากให้ใช้เอกสิทธิ์และเรียกร้องให้คุณปูอัดลาออกจากการเป็นสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรไม่ควรเสียเวลาในการที่จะอภิปรายในสภาว่า สมควรจะ ให้ปกป้อง ให้สสคนนี้ใช้เอกสิทธิ์หรือว่าส่งตัวไปให้ กระบวนการยุติธรรม ดำเนินการดำเนินคดีต่อไป ไม่ควรใช้เอกสิทธิ์ เพราะทำผิดข่มขืนเอง สังคมเขาเพ่งเล็ง เขากลด่ากันทั้งเมือง คราวก่อนส้มปกป้อง มีพวกพ้องวางกล้ามเคือง คราวนี้คนแค้นเคืองปิดบัญชี ปูอัดเอ่ย ยังเป็นคำถามอยู่นะครับ ว่า อดีตสสพรรคเดิมที่ปูอัดสังกัด ยี่สิบสอง ท่านครับ ออกมาปกป้อง ไม่ขับไล่สสปูอัดออกจากพรรค ป่านนี้จนยังไม่เปิดเผยเลยสังคมก็อยากให้เปิดเผยชื่อว่า ยี่สิบสอง คนที่ปกป้องสสปูอัดในอดีตนั้นเป็นใคร ผมมาพูดวันนี้เพื่อให้เด็ดขาดไปเลยนะครับ คุณปูอัดไม่ควรเป็นผู้แทนราษฎร ไม่ว่าในกรณีใด โปรดรับผิดชอบการกระทำความผิดของตนเองครับ ออกมาสู้คดีอย่างสง่าผ่าเผย อย่าใช้ ความเป็นสสใช้เอกสิทธิ์ เพื่อสร้างความเสียหาย สร้างความเข้าใจผิดต่อนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่จะมาเที่ยวในประเทศไทย โดยเฉพาะความผิดที่ท่าน ถูกกล่าวหาว่าข่มขืนนั้นร้ายแรง ไม่ควรมีสถานะเป็นผู้แทน ราษฎรครับ